ຂອບ
ຂອບໃຈ.
ຕ້ອງຂອບ ເອົາເຄື່ອງເອົາຂອງນຳຜູ້ໃຫຍ່ ຂອບໃຈເດີລູກເດີ ຂອບໃຈນຳມື ຂອບໃຈເພິ່ນເດີ ເພາະວ່າມັນບໍ່ມີໃຜເອົາມາໃຫ້ໄດ້ງ່າຍເນາະ. ຊຸມອ້າຍມານີ້ລຳບາກແຮງເນາະ.
ໂດຍ.
ຜົມໃຫ້ເພິ່ນກ່ອນ ຈັກເດືອຈັກຄືນ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ບຸນກໍໄດ້ ເພາະວ່າມີຄົນຢູ່ຢູ່ບໍ່ນີ້ນະ? ອໍ
ເຂົ້າໃນນີ້ເລີຍ.
ໂອ້ ກຳລັງເປັນຫຍັງຜູ້ແມ່ນະ? ຮະ?
ຊື່ວຽງ.
ຊື່ວຽງ. ບຸນກໍບໍ່ໄດ້ອອກນະ ໄລ່ໝຸ່ນກໍເລີຍພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຊ່ອຍຄ່ານ້ຳນົມເດີ 50,000 ກີບເນາະ ຜູກແຂນຫຼານນ້ອຍເດີ.
ຂອບໃຈ.
ເອົາ ພີ່ນ້ອງເນາະ ຕັດພາບມາບັດນີ້ ນັ່ງພັກຜ່ອນຢູ່ຈັກໜ່ອຍ ມື້ກີ້ນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ປາດໂທ້ ຮ້ອນ ມຶນເບິດຫົວພີ່ນ້ອງ ເພື່ອຊິມາຮອດຈຸດໝາຍປາຍທາງເນາະ. ເອົາ ພີ່ນ້ອງເດີ ກ່ອນອື່ນເດີພີ່ນ້ອງເດີ ທາງອາບຸນ ສາລະວັນ ຂໍກາບທັກທາຍສະບາຍດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ສະບາຍດີໝູ່ເພື່ອນກັນເບິດສູ່ຄູ່ສູ່ຄົນເດີ FC ຜູ້ໃຫຍ່ໃຈບຸນເບິດທຸກທ່ານ ຍິນດີຕ້ອນຮັບເຂົ້າສູ່ຊ່ອງຢູທູບ ບ່າວບຸນ ສາລະວັນ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ເອົາ ພົບພໍ້ພົບເຈີກັນອີກແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ຢູ່ບ້ານອາລາງນ້ອຍ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ມາແຈກເຄື່ອງແຈກຂອງເນາະ ທາງວັດຕຽງທອງແຈກຖົງຢາງຊີບຢູ່ພຸ້ນເນາະ ທາງພຸ້ນກະມາເລາະເບິ່ງແຕ່ລະໝູ່ບ້ານ ແຕ່ລະຫຼັງຄາເຮືອນເນາະ ວ່າຫຼັງຄາເຮືອນໃດແດ່ທີ່ອັນນີ້ ພໍບຸນຊິໃຫ້ຜ້າຫົ່ມຜ້າແພໃຫ້ໄດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ດຽວໄປຫາໄປຊົມນຳກັນພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ກ່ອນອື່ນ ອາບຸນ ສາລະວັນກະຂໍຂອບບຸນຂອບຄຸນ ຂອບມຸກຂອບໃຈທາງແມ່ຕູ້ໃຈດີຈາກຕ່າງປະເທດເນາະ ທີ່ໃຫ້ທາງອາບຸນມາເປັນສະພານບຸນໃຫ້ເນາະ ຊື້ຜ້າຫົ່ມຜ້າແພແຈກໃຫ້ຜູ້ທຸກຜູ້ຍາກພີ່ນ້ອງເນາະ ຜູ້ຢູ່ທີ່ບ້ານຊົນນະບົດ ຫຼືວ່າຢູ່ທີ່ບ້ານກັນດານເນາະ ທີ່ວ່າຫ່າງໄກຈາກຕົວເມືອງ ຫ່າງໄກຈາກຄວາມຈະເລີນເນາະ. ເອົາ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ດຽວບຸນສັງເກດເຫັນສອງຫຼັງຄາເຮືອນເນາະ ຫຼັງຄາເຮືອນຫຼັງພຸ້ນແດ່ເນາະ ເຮືອນຫຼັງນັ້ນແດ່ ແລະເຮືອນຫຼັງນີ້ແດ່ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ຊິມາຖາມເພິ່ນນຳກັນ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ຜ້າຫົ່ມມັນກໍເຫຼືອຢູ່ພີ່ນ້ອງນີ້ເນາະ. ສະບາຍດີເນາະ.
ສະບາຍດີ.
ໂດຍ ສະບາຍດີເດີ. ອັນນີ້ແມ່ນເຮືອນເຈົ້າບໍ່?
ບໍ່ແມ່ນ ເຮືອນເອື້ອຍຂ້ອຍຫັ້ນ.
ເຮືອນເອື້ອຍເຈົ້າ? ອໍ ເຈົ້າມາຢູ່ນຳເອື້ອຍບໍ່?
ບໍ່ ຂ້ອຍໄປເອົາຫຼານຫັ້ນ.
ມາເອົາຫຼານ.
ພຸ້ນຫຼານ.
ເດີ ເອົາມານັ່ງນຳກັນພີ້ ຕະກູ ຕະກູ ມານັ່ງຢູ່ພີ້ກໍໄດ້ບໍ່? ນັ່ງຢູ່ສາດບໍ່? ນັ່ງຢູ່ພີ້ບໍ່? ມັນບໍ່ຂາດບໍ່?
ເອົາຈຸກມາ.
ນັ່ງຢູ່ດິ.
ไปเอาเครื่องมาเลย ได้ละเครื่อง
ยัง
เอ้าคือบ่ไปเอาเครื่องก่อน
ไปถูกก็แล้ว
ไปคือ
เจ้ายังบ่ได้บ่
บ่
เอ้า
อ๋อมันเลยเบิ่นจ้ะ
นั่งดิลูกนั่งดิ
เดี๋ยวก็จ้า
ไปอยู่ห้อยไหน
จะคือบ่เอาเครื่องก่อนจังมา ฮะ
พอค่อยเลี้ยวเอา
พอจะเอาแล้วอ๋อโอเคจ้ะเพราะว่าหลังคาหนึ่งเฮือนครอบครัวหนึ่งเขาต้องแจก ถุงยังชีพหนึ่งกับผ้าห่มพื้นหนึ่งนำมาเตียงทองเนาะ โอ้ยอายกล้องบ่เพราะว่ายังบ่เคยเห็นไผมา
ก็อายแล้วเนาะ
ให้เขา ยังบ่เคยมีไผมาแจกแบบนี้บ่
ก็เคยแต่คอยบ่เคยเอา
ได้
อี
<laughs> สบายดีเด้อสบายดี
สบายดี
เจ้าซื้อหยังอันนี้
ซื้อซุกหั่น อ้าว ซุกเฮ้ย
สุกบ่
อืม
โดย
มีนี่ลูกเจ้าบ่
<laughs> บ่แม่น
แม่น
เอ้า
ร้านค่อยหั่น
ล้าน
ผู้สาวเบิดซองบ่นี่
อืมผู้สาว
อ๋อ
ผู้สาวขี้ลาย
ผู้สาวขี้ร้าย พี่น้องเอ้ยเจ้าได้ซื้อหยัง
<laughs> ซื้อมูนหั่น
ฮะ
ซื้อมูน
โมน
อืม
น้องโมนพี่น้องเอ้ยมูนมั่งหลายได้เห็นเนาะ อันนี้แม่นบ้านอลังน้อยเนาะ
แม่นแหละ
อันนี้เฮือนเจ้าอยู่นี่แม่นบ่ แม่นบ่
บ่แม่นเพื่อน
เอ้าเจ้าของเฮือนอยู่ไสซะ
พุ่นหั่น พุ่นเขาแจกเครื่องหั่นเพื่อนเขาแหละ เพื่อนหลังใหญ่หั่นน่ะ
อันนี้แม่นบ่มีคนอยู่บ่
อยู่ไปเอาเครื่องหั่น เอื้อยข่อยไปเอาเครื่องอยู่พุ่นหั่น
แสดงว่าซุมเจ้าแม่นคนบ้านนี้บ่ คนบ้านอื่นบ่
เขาหั่นบ้านหลังใหญ่บ้านหลังน้อยนั่นแหละ
ไม่รถไฟเวียนเลยเขา
กินไม่ไหนไม่เป็นไร
ไม่
เกิดกับตะวัน
เจ้าอ้ายบ่ลูก เขินกล้องบ่ บ่เขินกะยาเด้อ พี่น้องเอ้ย เป็นผู้สาวยังบ่มีขออนุญาตยังบ่มีผัวเนาะ
แม่น
ชื่อน้องสุกน้องมูน
แม่น
อันนี้ลูกของเอื้อยเจ้าบ่นี่
โดย
ช่องเจ้านี่เป็นพี่น้องกันบ่
โดย
เอื้อยน้องกันแท้ๆนี่
บ่แม่น
เป็นลูกพี่ลูกน้องบ่
เออแม่นละ
เดี๋ยวพี่น้องเอ้ยเนาะ พอดีว่าบุญมีอันนี้เนาะมาให้ผ้าแพรเอ้ยผ้าห่มเนาะ เอาพี่ไว้ทีหลังเอาพี่
อืม
ผ้าห่มเนาะเอาไว้ให้ เอื้อยเจ้าเด้อ
โดย
เอาให้ซุมเจ้านำแหละผู้ละผืนอ่ะ
ใจ โดยโดยโดยอะไรมา
อ่ะ ขอบ
ขอบใจ
ต้องขอบ เอาคือเอาของน้ำผู้ใหญ่ขอบใจเด้อลูกเด้อขอบใจน้ำมือขอบใจเพิ่นเด้อ
ขอบใจ
เพราะว่ามันบ่มีไผเอามาให้ได้ง่ายเนาะซุมอ้ายมานี่ลำบากแฮงเนาะ
อืม โดย
คำเซคำห้วยคำห้องมาหาเพิ่นสิหาซุมเจ้าได้เด้อ ก็คือ ซุมอ้ายมาน่ะตั้งใจเนาะตั้งใจตั้งมุกตั้งใจมาซอยเหลือเนาะ
เด่นอ้อนยานนะ
โดย อืม
เข้าใจซุมอ้ายอยู่เด้อบ่ต้องอายก็อย่าเนาะอายบ่อายก็อย่าแม่นแนวอายเนาะ
อะไรเงี้ยจ้าจ้า
พี่น้องเอ้ย แต่ละมื้อนี่บ้านนี่เพิ่นเฮ็ดหยังลูกปลูกมันบ่
เฮ็ดให้
เฮ็ดไร่
อืมขึ้นภูเฮ็ดให้ มันถูกมันยาก
คุณผู้เฮ็ดไร่
คือกัน มากกว่าป่าจ้านะ ไม่ใช่ว่า
ได้ๆพี่น้องเอ้ย เอาไว้เนาะ ผ้าห่มจักยังจักผืนพี่น้องเอ้ยเนาะให้เพิ่นผู้ละผืนเด้อ
โดย
เอาไว้เนาะ อันนั้นเฮือนหลังหนึ่งบ่
แม่น
ได้ เดี๋ยวบุญเอาเครื่องไปก่อนเด้อเสยเด้อ
โดย
ขอบใจหลายไปก่อนเนาะ เอาล่ะก็สมชื่อว่าอยู่ชนบทเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นก็บ่จัก ความลาวปานใดพี่น้องเนาะ แล้วก็รู้จักแต่อายอย่างเดียวเนาะ แล้วก็เขินพี่น้องเอ้ย
นั่นในตู้น่ะเพื่อนบ่นั่นก็ น้องไม้เข้าบ่
เราเข้า
โอ้ย
เราเข้า
พี่น้องเอ้ยเนาะ ยายเจ้าบ่ได้เอาเครื่องบ่
ลูกค่อยก็เอา
ลูกไปเอา
ลูกไปเอาเนาะ อ๋อ สุดๆลงมาในเฮือนแล้วเนาะ
ไม่ค่ำบ่
เอาตัวนี้เอาลงนี่แม่นเรียบร้อย
บึ้มแล้วน่ะไม้เขียงใช่ บ่ได้ฟังดินใช่ไหม
งอย ก้อนหิน
เนาะ เอา
สบายดีทั้งมาบน
สบายดีพี่น้อง
แล้วบุญก็มีผ้าห่มและจักเหลือประมาณ 2-3 ผืนนี่แหละสิให้แต่ละหลังคาเฮือนนี่แหละเนาะ สบายดีตู้
เออสบายดี
จะอยู่กับไผ
อยู่กับผัว
อยู่กับผัว
หัว
ลูกเต้าได้ซะ
อ๋อตุ๊
อยู่กับชาม
ลูก3อยู่ในเฮือนนี่เบิดเลยบ่
เออ
พี่น้องเอ้ย
หนักแน่เลยเนาะ ปลดออกเลยไหมเด้อออกเลยเด้อ มาปลดออกได้บ่
พดออกเรียบร้อยแล้วนี่
ปลดออกเลยเด้อ
อย่าได้บุญไปโทษได้นี่ หึมแล้วนี่
เนาะน่ะค้ำไว้สิ ค้ำทั้งนั้นค้ำคือกันนะ
คำหน้าคำหลังติ
โอ้นี่ก็ค้ำ บ่ค้ำนี่มันต้นเคียงได้เนาะ นี่ตุ๊กปลา
โอ้
นี่บ่ลูกนะ โอ้ลูกชายใหญ่เลยเนาะ แต่ว่าบ่ได้นอนนำกัน
ลูก ได้แล้วบ่ ได้มาแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ
อันนี้ก็ลูกสาวบ่
เออ ลูกชาว
สบายดี สบายดีอ้าย
สบายดี
อยู่นำกันเบิดนี่บ่
ชุมเจ้ายังบ่ได้เมียบ่
เออยัง
ยังเป็นผู้บ่าวอยู่
เออ
แต่ว่าบ่ได้นอนนี่บ่
บ่นอน
มีแต่พ่อกับแม่
เจ้านอนอยู่ไสซะ
เพิ่นผู้บาน
เฮือนผู้บ้าน
นอนเฮือนพ่อบ้านเอ้าคือไปนอนเฮือนพ่อบ้าน
เออ
Mùi là lãoมันกู
อ๋อนอนอยู่นี่มีแต่พ่อกับแม่
อืม
เป็นพี่น้องกับพ่อบ้านบ่
บ่
คือไปนอนอยู่เฮือนเล่าจ้ะ
นอนเฮือนหมู่
ไปนอนเฮือนหมู่
เออ
โอ้แม่ไปห่มเลย <laughs> เพิ่นบ่เคยพี่น้องอะเนาะ สังเกตแต่ละคนก็เขินอายเนาะ บิดเบี้ยวไปพี่น้องเอ้ย เนาะสมมุติขอรบกวนในบัตรหนึ่งเนาะ
เอา
เดี๋ยวเอาผ้าห่มให้เพิ่นก่อนจักเดือจักพื้นพี่น้องเอ้ยบุญก็ได้ เพราะว่าผ้าห่มเดือมาแต่พุ่นเนาะ ไอ้ตู้เอ้ย นี่เด้อเอาไว้ให้แม่จะตุ้มเด้อ
อืม
ไปขอบใจหลาย
ขอบใจหลายๆ
เด้อบ่เป็นหยังขอบใจขอบใจเนาะ เบิ่งให้ก่อนพื้นหนึ่งเนาะ เราอยู่หลายคน อ่ะเอาไว้ให้ไปตู้ตาน้ำเด้อ
อืม
ๆยาเลย
นี่เราจะพื้น
เบิ่ง เทิง
เลย
ผ้าห่มผ้าแพรเราก็ขาดเก่าใช่เนาะ อันนี้มองไว้ยังนั่นน่ะ ไว้เข่าบ่
เออไปเข้า
ลูกสามเนาะแต่ว่าอยู่นำกันเบิดนี่ก็แม่นห้าคนนะเนาะ ส่วนเขาอยู่แบบนี้พี่น้องเอ้ย
ทิกละ
อันไหนยังซะ
เราเข้า
เราเข้า
แม่นละ
พากันได้ให้เนาะ
บ่ได้เห็น มันอยู่บ่ได้ เอาไว้เข้าอยู่นี่มันอยู่เห็น
มันสิละมันสิฮักเนาะ
บ่มีบ่นอน อันนี้มันกว้างๆหน่อยนึงเห็น
โดย
ลมเนาะ
โอเคซะเนาะไปก่อนเด้อซะเด้อไปหาทางอื่นก่อนเด้อหากับพวกอื่นก่อนพี่น้องเนาะ
ใจละลาย
วนเวียนอยู่นำมันนั่นแหละพี่น้องจังนั้นก็เดินทางน่ะมัน เพื่อสิเมื่อฮอดพุ่นกัน ไปพี่น้องเนาะ บุญจะสังเพราะว่าผมมาบุญมีจำกัดพี่น้องครับบุญก็สังเกตเฮือนใดที่มัน หลังน้อยๆเนาะ ที่ว่า น้อยๆขาดๆห่างๆอะไรพี่น้องเนาะ ว่ามัน บ่มี ผมหลายเนาะ ย่างมาทางพี่ก่อนพี่น้องเอ้ย โอ้บ้านเราห่างกันอีหลีเนาะเนาะ บ้านห่างกัน ฮะ มาเบิ่งท่านนี้ก่อน โอ้เฮือนหลังใหญ่ก็หลังใหญ่อยู่เนาะ โอ้ ฮะ เฮือนบ่นี่ ให้เราเขาไอ้เนาะ ใช้เฮือนเพิ่นได้เลย
ขี่ตะไคร้ปะ
ผู้บ่ มองพาตังนะบ่ สิได้หยังไปได้บ่
โอ้กว้างเนาะ
อันนี้หัวเพิ่นนี่เนาะสวน
โอ้ขี่ตะไคร้ เนี่ยบ่ เป็นทรง
สะพายเนาะ
บ่ตัวนึง
ระวังปะ จะมีพายงพยางพี่น้อง ถอดลูกใหม่ยัก
เหล้าเฮ้ยเหล้าบ่เพียนน่ะ
<laughs> เราเฮ็ดคือส่งเฮือนคักเด้
แม่นบ่เหล้า
เฮือนคนเด้บ่บุญเอ้ย
คนนี้
เออ
เป็นคนนี่ คักอีหลี
<laughs> ถึงจังเยิงอยู่เนาะ เออ อ๋อพี่น้องเอ้ย มีเครื่องให้ลายมาแจกนี่คักอยู่เนาะ เข้ามาเนาะก็ต้องมีเครื่องให้ลายได้บุญจึงมา มาทางใดทางหนึ่งบ่ได้ครบหมู่คนได้ มีหลายหลังคาเฮือนอยู่พี่น้องเนาะ ที่เพิ่น เฮือนบ่ค่อยนี่ปานใด โอ้ ยาเฮามีหน่อยก็แจกหน่อยไปก่อนพี่น้องเอ้ย
แม่น คือสิแม่นอยู่
ยังคือกระปอกกระแปกแท้
ง่ายลงมา
สบายดี ได้เครื่องได้ของนะบ่ เอาบ่ได้แป้วเพิ่นบ่ซะ
ตุบน้อยไว้ชานี่นะ
อันนี้กระตุบไผ่นี่ ลูกไผ่ อยู่กำ เอามาบ่ครบบ่นี่ <laughs> พยานแท้เนาะ
เอาลูกไผ่อยู่กำ
มีคนอยู่อยู่บ่นี่นะ อ๋อ คนอยู่กำพี่น้องเอ้ย สบายดี
สบายดี
ใช้อะไรเขาทั้งใดระบาดนี่พี่น้องเอ้ย
นี่ช่างแน่ลูกเอ้ย้
โอ อยู่ในผู้พี่น้องเอ้ยใช้รอดพื้นนี่บ่
ไป
อ๋อ
คืออยู่แบบอัดแท้ๆน่ะ
อยู่
เปิดบ่ได้บ่
ได้อยู่
เข้าในนี้เลย
โอ้กำลัง
เอ้า เป็นหยังคือนางไห้อยู่ คอนไฟบ่
แม่น
เออ
หาก็อยู่กำได้จากมือแล้วนี่
แล้วก็อยู่ได้ประมาณอาทิตย์หนึ่ง
หาก็ได้คือให้กินข้าวไว้แท้
กินแต่น้อย3 มื้อก็ให้กินแล้ว
บ่ลูกเจ้าบ่
นี่ผู้เป็นพ่อเนาะ พี่น้องเอ้ย ผู้หญิงผู้ชายน่ะ
ผู้ชาย
ผู้ชาย อ๋อ พี่น้องเอ้ย ใช้จะเฮือนเจ้า
อยู่นำพ่อเนี่ยคืออยู่บ่ได้เฮือนเลย
อยู่นำพ่อเนาะเวลาอยู่กำหยังกับมันอยู่นี้เนาะ
โดย
แล้วนอนอยู่นี่เลยบ่บัดนี้
นอนอยู่นี่นะ
เออ
แสดงว่านี่แหละเฮือนคอย
ฮะ
เอาว่าแสดงว่านี่แหละเฮือนคอย
อันนี้คือเฮือนเจ้าอยู่นี่เลยบัดนี้ ขึ้นเฮือนบ่ได้บ่บัดนี้
บ่ได้แล้ว
ได้ลูกแล้วเนาะ
ให้ลูกใหญ่ก่อนจะขึ้นได้นำพ่อ
ย่านเลือดย่างติดบ่
บ่ยันแบบ
มันคลำบ่
คลำฮีดคองนะ
หีดคองคลำเนาะ
โดย
ต้องอยู่นี่ตลอดเลยบ่บัดนี้
เออ
หนู นั่งพ้นหึด
หือ
เจ้าลูกนั่งผู้
อืม
อืมมันได้
อ๋อ
ลูกนางจังขึ้นได้
เออ
เออ
มันก็ต้องเป็นปีพุ่นแหล้วเนาะลูกนั่งได้
เออ
พี่น้องเอ้ย
ประมาณปีเกือบบ่ฮอดแล้วปี อืม โอ้ คือต้องอยู่แบบนี้ตลอดเลยเด้อ
อยู่นี่ตลอดเลยนี่เนาะ
อ๋อคือ ในระหว่างไอ้มีลูกนี่แม่นขึ้นอยู่เรือนพ่อเรือนแม่บ่ได้
บ่ได้
บางฮีตก็ได้บางฮีตก็บ่ได้
แต่ฮีตเจ้าเนี่ยบ่ได้บ่
บ่ได้
อืม
แล้วแต่บางเฮือนใช่บ่
โดย
บางเฮือนนับถือผีแบบว่าบ่คือกันใช่บ่
โดยแบบมันต่างฮีตต่างคองหั้นนะ
อืม
บางฮีตก็มันขึ้นได้เฮือนก็บางฮีตขึ้นได้เฮือนเฮาขึ้นบ่ได้
โดย โอ้ยเนาะ ชื่อหยังล่ะบักน้อยนี่
มันมีสื่อ
ยังบ่มีชื่ออยู่
เลยตั้ง
ก็ ยังบ่ได้ตั้งซ้ำ
โดย
สิตั้งชื่อลูกไว้ในใดบาดนี่
สิตั้งว่าอินฟ้า
ฮะ
สิตั้งชื่อว่าอินฟ้า
เอ็นฟ้า เอ็นฟ้าบ่
อิงฟ้า
นี่
อินฟ้าอินฟ้า
ฮะ
อิน
อิน
อินฟ้าเนาะ
ฟ้า
อินแล้วก็ฟ้า อืม ท้าวอินฟ้าโอ้ยพี่น้องลืมตาดูโลกแล้วเนาะ กำลังป้อนข้าว ลูกอยู่แล้วก็ได้เนาะ กินข้าวเลยเนาะกินนมแม่แล้วเนาะ อืม อืมพี่น้องเอ้ย อ๋อ อันนี้แม่บ่
แม่น
ให้แม่ย่า แม่นบ่
เออ
เออ
บ่แม่น
อืม เอ้า
แม่เราเอง
แม่เจ้าเองเออแม่เฒ่าเจ้าเนาะแม่เฒ่าผู้นั้น เออเจ้าก็อยู่ในบ้านนี่บ่
มา
อยู่บ้านไหน
บ้านแกงหัวป่า
ฮะ
บ้านแกงหัวป่า
แกงหัวปลา
เออ
อยู่ทางใดเนาะบ่บนแกง
อยู่ทางเซโปน
ทางเซโปนพูอ๋อไกลเนาะ
เอาเมียมาเฮือนเนาะ
อืม มายามหลานเนาะมากับไผยาย
ค่อยคุยรถอ่ะช่องแถว
ขี่รถสองแถวมา
เออ
อืม อืมอืมอืม โอ้ยเนาะ อืม เนี่ยครับบุญเนี่ยรบกวนเนี่ยเดี๋ยวเอาผ้าห่มให้เพิ่นก่อนเนาะ
น้อย
ให้ครอบครัวเจ้าซื้อหยังผู้แม่น่ะ
ชื่อเวียง
ฮะ
ชื่อเวียง
ชื่อเวียง บุญก็บ่ได้เว้าไหนไล่หมุนก็เลยพี่น้องเอ้ย บ่ได้ถือหยังเนาะบุญน่ะเนาะ บ่ได้ถือหยังบ่ได้คิดหยังเนาะ บุญเขาอย่างเดียว <laughs> เอาผ้าห่มมาให้เด้อ
เออขอบใจลูก
เนาะ เอออ่ะ เออผ้าห่ม
ขอบใจหลาย
พอได้ตุ้มให้ลูกเด้อ
คอยตุ้มให้ลูกเด้อ
ๆเออ
เนาะกำลังตะเปาะตะแปะ
เออ อื
<laughs>
ม
คือแข้งขายาวขนาดเนาะ
อืม
ตรงที่สูงจ้ะ
อืม แข้งยาวดีเนาะบุญเนาะ
เนาะ
อืม
นี่พี่น้องเลย
อื ม
ยาวจ้ะ
อืมอืมอืม
ชกเชื่อก็ไม่ได้เห็น
อ่าส่งเสื้อก็บ่มี
เออ
อืม เบิ่งใส่บ่บุญเบิ่งเงินก่อนไว้ผูกแขนเราก่อนเนาะ ช่วยค่าน้ำนมเด้อ
เออ
50,000 กีบเนาะ ผูกแขนหลานน้อยเด้อ
ขอบใจเด้อ
อืม
ใจละลาย
คือปิดไว้ในนี่นี่ ปิดยันแนวตาบ่เห็นบ่
บ่ยันลมมันเข้า
อย่าลมเขา
ยันลมมันเข้า
เนาะ
โดย
เออ
มันเข้าแล้วมันหนาว
หน่อย
เออเขาอยู่ดอกมีลมเนาะ
โดย
โอ้ยเป็นจังได อ่า แม่ชื่อหยังก็ลืมแหละ
ชื่อเวียง
แม่เวียง ลูกอินฟ้าพ่อได้ซะ
ชื่อวัง
จักคนละลูกนี่
มีแต่ลูกผู้เดียวนี่แหละ
อ๋อพ่อลูกอ่อนแม่ลูกอ่อนเนาะกำลังได้ลูกใหม่พี่น้องเอ้ย
สร้าง
แล้วก็สร้างครอบครัว อันนี้แม่นดินต้นหญ้าพอจะเบิดบ่
โดยดินมีแต่นี้
พี่น้องเอ้ย
อันนี้ไปพุ่นกับดินอายอีก
โอ้ยเนาะ โอเคซะเด้อวุ้นไปทางอื่นก่อนเด้อ
โดย
มีโอกาสมื้อหน้ามื้อหน้าสิมาเยี่ยมใหม่
โดย
เนาะ เลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าให้ใหญ่ให้สูงเด้อ
โดย
ถือเสาปีใหม่ซะ สิเบิดสิข้ามปีใหม่แหละเท่าปีใหม่ เนาะ มื้ออื่นก็ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่แหละ ซื้อเท่าปีใหม่เด้อซื้อเหรียญเด้อ
โดย
<laughs> อ้ายพี่น้องเอ้ยเนาะ มื้อหน้ามื้อหน้ามีโอกาสเนาะบุญวาสนามีต่อกันจึงมาเยี่ยมใหม่เด้อ
เออ
อยู่ดีมีแห้งเนาะสะดวกเด้อเมื่อก่อนเด้อ
เออขอบใจลูกเอ้ย
ไป โดยพี่น้องเอ้ยเนาะ ไปชาวบุญเนาะ
ไป
เดินทางไปครอบครัวอื่นก่อนบัดนี้พี่น้องเอ้ย เคยมีคนมาแจกมาจ่ายแบบนี้บ่
บ่ได้เคย
บ่เคยเนาะ
บ่เคยบ่เคยเข้า
พี่น้องเอ้ย เพราะว่ามันทางมาน่ะมันยากเนาะ
ครับ
มีน้ำนี่มีปีหนึ่งบกอยู่บ่
น้ำอะ บกบางกับปีหนึ่งน้ำขึ้นก็บก
ส่วนหลายนี่น้ำมันบกเดือนใด
เดือนหนึ่งเดือนสอง
แบบเฮายางข้ามก็ได้แม่นบ่
โดย
เดือน4เดือน5นี่แล้งเลยบ่
แรงเลย
โอ้เดือน4เดือน5เอารถข้ามได้เลยเนาะ
ได้เลยรถจักรข้ามไปได้เลย
อ๋อ
รถไฟข้ามไปได้
ได้ พี่น้องเอ้ยเนาะ สุดๆเลยพี่น้องเอ้ย ไปชานาบาเมื่อก่อน ขออนุญาตเด้อบาบุญชื่อว่าบาบุญสาละวันเนาะอันนั้นแม่นบาบุญบันป่ามานำกัน ทีมงานบ่าวเตียงทอง เนาะเคยเห็นอยู่บ่
เคยอยู่เห็นอยู่ตอนกินข้าวอยู่บ้านอะไรน้อยหั่น
ตอนเห็นในคลิปกินข้าวอยู่บ้านอะไรน้อยบ่
บ่เห็นซุมอ้ายว่าจะมานี่แต่ยากค่าน้ำหั่น
เอ
ตอนซุมอ้ายจะมาหั่นเด้
อ เห็นในคลิปเนาะ
คน เรือนน้องไซ
เพื่อนน้องไซเนาะ รู้จักน้องไซบ่
น้องไซ
น้องไซอยู่บ้านอะไรอยู่บ้านอลังใหญ่เบอร์อะไรน้อยเนาะ
อะไรน้อย
แคมทางเฮือนเราน่ะพาเล่าล่ะพามาก็พอเรา พอเราซื้อบุญยัง บุญคง
จักอยู่คนนั้น
โดยไปใช้มื้อหน้ามีโอกาสจะมาเยี่ยมใหม่เด้อดูแลลูกดีๆเด้อ โดยสบายดีเด้อ โดยสบายดี ไปสาพี่น้องเอ้ยเนาะโอ้ยเนาะ เราก็ได้ลูกไผ่ใหม่เนาะ ไปสาพี่น้องเอ้ยเดี๋ยว บ่บุญย่างไปให้อีกสองยังสองพื้นบ่บุญเลย
ลงทุนบ่
ให้เพิ่นก่อนให้มันแล้วแล้วก็ เมื่อได้บาดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะมันค่ำละ เพื่อสิ ไปแวะทั้งพุ่นทั้งพี่อีกเนาะ เวลาก็ยามนี่ค่ำไว้ซ้ำพี่น้องเอ้ย งัวระเบิดบ่นี่ แต่เทือนใหม่ก็งามเนาะ พี่น้องเอ้ย สบายดี
มันไปกินข้าวกินน้ำกินในก่อน เน่ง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 
มีหยังเอ้ย
ฮะ
มีหยัง
มาไป
เจ้าว่ายังกินน้ำกินน้ำอยู่ไส
นั่น น้ำต้ม
เออเชิญเฮาไปกินน้ำบ่
โดย
โอ
กิน้ข้าวก่อนนั่นน้องกำลังเอ็ดกิน
อ๋อ
ขึ้นอยู่เฮือนก่อนไป
ใช้เฮือนเจ้าน่ะ
นี่เฮือนพ่อเฒ่า
เฮือนเจ้าเด้
เฮือนคอยนี่
นี่
เออ
อยู่กับลูกนี่
เออนั่นลูกคอยกำลังกินข้าว
เอออันนี้เฮือนไผซะ
เฮือนพัว
เฮือนครัวนี่เฮือนเจ้า
โดย
อยู่กับลูกจักคนเนี่ยน่ะ
ลูกคอยสองคนผัวก็ไปเฮ็ดเวียกแล้ว
อันนี้เด้จะเฮือนไผ
เล่าเข้า
เราเข้าอ๋อ เฮามีผ้าห่มเนาะ อยู่ในนี่ประมาณ2พื้นนี่แหละเด้อ
โดย ขึ้นกินน้ำกินในก่อนไอ้
บ่เป็นหยังเฮาฟ้าวเมื่อเนาะ
โดย
เอาไว้ให้เจ้าห่มกับลูกกับเต้าเด้อ
ขอบใจหลายๆเด้อ
โดยบ่เป็นหยังชื่อได้เจ้าน่ะ
ซื้อพิมพา
พิมพา โอ้เรารู้จักความได้พี่น้องมากอะ
คอยเคยเรียนอยู่แต่กี้ ก็ฮู้จักความหน่อยนึง
รู้จักความหน่อยหนึงเนาะ
โดย
เคยเห็นในคลิปบ่
โดยก็มีโทรศัพท์ก็เล่นโทรศัพท์ผัวก็เห็นอยู่เขาลงก็ฮู้จักความแน่หน่อยนึง
เออดีดีดีพี่น้องเนาะ มีโอกาสเนาะมีบุญวาสนาต่อกันแล้วสิมาหาใหม่เด้อ
โดยขอบใจหลายๆ
หาบุญไป เพราะว่าทางมาก็ลำบากอยู่
โดย
ข้ามเรือถ้าว่าเอารถมาได้ก็สิมาง่ายอยู่
โดยแม่นแล้วขนาด เฮาซื้อมันยังก็ยังแบกมา
โดยโดยโดย
ขนาดเขาใส่ไฟฟ้าคนก็ตายคนหนึ่ง
บ่ โอ้
รถไหลเด้รถขึ้นบ่วิดเห็น มันทับคน
ทับคนเลย
โดย รถขึ้นบ่แพ้เด้
รถทับเลยบ่เนี่ย
ทับเลยตายคาบอนเลย
โอ้ยพี่น้องเอ้ยเนาะ ไปจะเมื่อค่ำบ่ได้เด้อเนาะ
โดยขอบใจหลายๆเอาโชคดีเด้อ
เด้อ อยู่ดีมีแฮงโดยโดยโดยไปสบายดี
สบายดี
ไปซะพี่น้องเอ้ยเนาะขออนุญาตเดินทางก่อนบัดนี้พี่น้องเนาะพ่อครอบครัวน้องพิมพาครอบครัวสุดท้ายเนาะเครื่องพรมบุญเบิดพอดีพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็ได้อยู่ประมาณ4ครอบครัวเมื่อกี้ครับพี่น้องเอ้ยเนาะ
เอาไหมเนาะ ไหนเห็ดหลังไหนน่ะ ลุกหลังไหนนี่บ่
<laughs> เมื่อกันเด้อบัดนี้เด้อ มีเสื้อผ้าหน้าแพรมื้อหน้ามื้อไหนสิมาแจกให้ใหม่เด้อ
ได้เกิดไม่เออ
ได้เกิดใหม่แล้วพี่น้องเอ้ย ไปซะโอเคพี่น้องเอ้ยเนาะวันบาบุญบันปาก็สิได้ขออนุญาตเดินทางกลับ
สบายดีเด้อ
ก่อนบัดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะก็ได้ ถ่ายบรรยากาศเนาะข้ามทางข้ามห้วยข้ามบึงพี่หาพี่น้องทางบ้านอาล่างน้อยเนาะมาฮอดก็คลิปซองก็แจกเครื่องแจกของเป็นเบื้องต้นพี่น้องเอ้ยเนาะ ผู้และมาเมื่อไหร่เมื่อไหร่มีเครื่องของแจกของแถมเนาะกางจังสิข้ามมาเพิ่นใหม่พี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
สำหรับคลิปนี้ทั้ง สองบุญขอลาก่อนพี่น้องเนาะพบกันคลิปหน้าคลิปนี้ สบายดีเบิดสุขุสุขคนเด้อบ๊ายบายพี่น้อง
ไปไป